ด้วยเทอญ
ก็ดี
มิรู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ควรก็ดี
ตัสสะ
โยโทโส
โสโทโส
โมหะจิตเต
โมหะจิตเต
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
ยาตโย
ยาตโย
มะ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
เกสายัง
เกสายัง
ปัจจุทา
นี่เขาใส่เหมือนเข็มไม่ใส่คนเดียวนี่มันมันจะดูไม่ดีนะครับ แต่สำหรับถังน้ำนี่เขาไว้ก่อน รดน้ำ ขอบคุณนะ อาชีพบัวขาว ช่วยเปิดดนตรีครับ พี่น้องเองจะยอมทยอยก็ถ่ายภาพ ลำดับต่อไปก็ คุณพ่อครับ เป็นน้องเป็นพี่เป็นนายกต่อกันมาเลยครับท่านที่ไม่มีผ่าพิษจมูกหาพิษนะครับเพราะเขาจะไปออกทีวีนะครับช่องห้า ช่องเจ็ด ช่วยผ่าพิษจมูกกัน
ครับผม ครับผม
อานิติเตนะสุขติยันติ นะนิพุติยันติตัตมาติรังวิโตวะ สิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี
อ่าตอนที่พ่อนาคไปให้แม่โกนผมให้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่แม่จะสิ้นลม แม่พูดอะไรกับเราครับ
แม่ก็ได้แต่เรียกชื่อ แล้วก็มือลูบหัวเบาๆครับ
แล้วเรามีความรู้สึกอะไรที่ได้บวชทดแทนให้แม่
ก็โดยที่ตั้งใจไว้ก็กำหนดการก็เป็นมกราปีหน้าครับ แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนก็เลยต้องบวชให้แม่ ใจหนึ่งก็ดีใจที่ได้บวชให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย อีกใจหนึ่งก็เสียใจที่แม่จากไปครับ